สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เป็นเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองอีกแล้วค่ะ ไหนไหนใครจะเล่น ฮะริบบิ้นยังอยู่นะคะ ยังอยู่ก็เลยทำให้พาลูกๆออกกำลังกายกันสักหน่อยเนาะ ทองไพลิน เมื่อกี้กระโดดสูงมากเลยพี่สาย ฮะ นี่พี่สายกระโดดเก่งที่สุดเลย ออกกำลังกายเยอะๆนะพี่สายนะ นะลูกนะ แต่ละคน ทองอ้นเหรอลูก ฮะ แม่ทองเพิ่มอยากเอามั่งอยากเล่นมั่งอยากเล่นมั่ง ขอหนูเล่นหน่อยแม่ คือถ้าได้แล้วจะคาบอย่างเดียวเลยนะคะพี่สายเนี่ยโอ้ เดี๋ยวนี้พี่สายอ้วนขึ้นเยอะเลยนะคะหลังจากที่น้องหายป่วยจากคราวที่แล้วเนาะ พอน้องอื้อออกอะไรออกน้องกินเก่งเดี๋ยวนี้มีเนื้อมีหนังเต็มขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ เต็มเร็วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากินเก่ง วันนี้มีใคร มีไข้ไหมคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ย ฮะ ดูแล้วครูกลุ่มนี้ไอ้สี่แม่ลูกนี่ไม่มีปัญหานะคะทองอิน แม่ทองอำไพทองอุไรทองไพลินแล้วก็ทองอินนะคะสี่แม่ลูกเพราะว่าก็ยังเห็นเขาคึกคักอยู่แล้วก็ทองอ้นด้วยค่ะ นางก็ยังคึกคักคึกคักของนางอยู่ไม่มีใครมีอะไร แต่คนที่มีปัญหาก็คือนำชัยค่ะ นำชัยแม่จับดูตัวแล้วคือเห็นหน้าเขาแล้วหัวเขาแล้วคือจะแดงๆขึ้นมาเนาะ แล้วก็จับดูแล้วเขาตัวร้อนๆเขาน่าจะมีไข้แต่ว่าแม่กิ่งก็เอายาให้เขากินแล้วค่ะเมื่อกี้นี้เนาะ ทุกครั้งที่เขาฉีดวัคซีนแม่กิ่งสังเกตเขาจะมีไข้ทุกครั้งค่ะสำหรับนำชัย เขาจะเป็นอาการนี้ทุกครั้ง คิดว่าเขาน่าจะแพ้แหละแต่ว่าแพ้ไม่มากก็มีไข้นิดหน่อยไข้อ่อนๆประมาณนี้ค่ะ นำชัยเวลาเขามีไข้หรืออะไรเนี่ยมันจะแสดงออกเร็วมากเพราะว่าตรงหูเขาตรงหน้าเขามันจะแดงเลยนะคะ แต่ตอนนี้หนีขึ้นข้างบนไปแล้วค่ะเมื่อกี้มาอ้อนแม่อยู่พอแม่ให้กินยาวิ่งหนีเลย หลังๆเขาคือเขาอยากอ้อนแม่แหละแต่พอรู้ว่าจะต้องกินยาเขาก็จะแบบ วิ่งหนี ชุดหล่อ ชุดหล่อยังไม่ออกข้างนอกเหรอครับลูก ฮะชุดหล่อของแม่ ชุดหล่อของแม่เนี่ยทำไมมันหล่องี้ วายหาวหาวหาว เวลาอยู่ที่โซนห้องทำงานนะคะเวลาเขาจะอ้อนแม่เขาจะมานั่งปุกปุ้ยทำหน้ามุ้ย แล้วก็เอาหัวกระทุ้งหัวแม่อยู่นั่นแหละ เขาเป็นแมวที่แบบ เวลาที่เขาน่ารักอ่ะเขาก็น่ารักมากเลยนะคะทองพูนอ่ะ แต่เวลาเขาดื้อเขาก็ดื้อ แต่หลังๆรู้สึกว่าความดื้อจะซอฟลงมีแต่ความอ้อนกับแม่ซะส่วนใหญ่ กลุ่มนี้ก็เนี่ย ทำอะไรคะคนสวย ฮะทองอ้น ทองอ้นเอ้ย ทำอะไรคะลูก ฮะ เดี๋ยวมันเข้าปากนะไปกัดลวดไม่ได้นะลวดที่มีผีเสื้อนะคะเดี๋ยวจะเอาออกแล้วค่ะเพราะว่า ผีเสื้อหลุดออกไปแล้ว เดี๋ยวให้เขาลุกก่อนเนาะ แล้วค่อยเอาออก พี่สายยังไม่เลิกเล่นครับยังอยากเล่นอยู่ครับแม่ครับ น้ำพาอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำพาลงมาจากข้างบนนะคะ <coughs> โทษทีค่ะ ลงมาจากห้องแม่ เดี๋ยวแม่กิ่งให้ไปดูตอนที่นางอยู่ห้องแม่นะคะอยู่ห้องกับแม่นางอ้อนแค่ไหนนะคะ พ่อแม่ไม่เห็นสตูล <coughs> โทษทีค่ะ <coughs> ไม่เห็นสตูลเพราะว่าสตูลนางอยู่ หน้าบ้านนะคะ นางอยู่ข้างนอกเสียงใครเกเรกันอีก เสียงเกเรกันอยู่ข้างบนนะคะไปดูกัน แม่ตัวดี มาแกล้งน้องทำไมลูก มาแกล้งน้องทำไมแยกเลยลูกแยก ทองทวี ตอนนี้ก็คือมีทองทวีแล้วก็พี่ทองหยิบนะคะที่แกล้ง แกล้งสายลมของเรา หนูโดนแกล้งเหรอลูกน้องไม่สู้แต่พี่นี่จะแกล้ง แกล้งอย่างเดียวเลยไปลูกไป แล้วกลุ่มนี้ไม่ลงข้างล่างเหรอคะ ฮะ กลุ่มนี้ไม่ยอมลงข้างล่างอยู่ข้างบนกัน มีพี่ทองก้อนด้วย แล้วน้ำชัยอยู่ไหนลูก น้ำชัยอยู่ไหนนะ แม่กิ่งก็เดินถืออันนี้ไป พี่สายก็วิ่งตามแม่กระโดดยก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 ตามแม่นะคะ เดี๋ยวแม่ให้เล่นเดี๋ยวก่อนแม่หาพี่นำชัยก่อน พี่นำชัย อยู่ตรงนี้เหรอครับลูก แม่ก็ว่าพี่นำชัยไปไหนออกมาหาแม่มาลูกมา แม่ไม่ได้ให้กินยาแล้วนะออกมาลูกมาเร็ว มาครับ ดูคนนี้ สายฟ้านี่ก็ไม่เบานะคะเวลาที่เขาเห็นแม่หยิบซองถุงยาเขาก็จะวิ่งหนีเหมือนกัน เห็นแม่หยิบซองถุงยาเขาก็จะวิ่งหนีปู๊ดไปซ่อนตัว รู้ฉลาดมากค่ะเด็กๆพอคนไหนที่เขากินยาประจำประจำอะเนาะ พอแค่แม่เอื้อมมือไปหยิบถุงยาเขามองเห็นน่ะบางทีแม่กิ่งก็มีแอบหยิบซองยาเหมือนกันนะคะ ไม่อยากให้เขาวิ่งหนี บางทีซ่อนกว่าจะหาเจอนะคะสำหรับพี่สายเนี่ย ความสุขของลูกๆส่งให้กับพ่อๆแม่ FC ได้เห็นได้ดูนะคะ ดูความน่ารักของพี่สายก่อนครับ การ์ตูนยอมเข้ามาแล้วเหรอลูก ฮะ อุ้ย ได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งถึงยอมวิ่งจูดเข้ามานะคะตอนแรกนางเล่นอยู่ที่หน้าบ้านเนาะ กระปุกลุกของแม่เนี่ย ทำหน้ามูทู <laughs> เนี่ยเจ้าตัวดีชอบขึ้นมานั่งแบบนี้ถึงได้หักเนี่ย ฮะ ลู่วิ่งหักแล้วนะคะ หักแล้วเวลาที่ หมุนหมุนน่ะมันก็จะ หมุนไม่ได้ เป็นเพราะขึ้นมานั่งบนนี้แน่เลยใช่ไหมมันรับน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหม เพราะว่าไม้เขาก็บอบบางอยู่นะคะ ตอนนี้บ้านพวกเราก็ฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกลูกๆก็ พากันนั่งนอนตะมุตะมินะคะ อาตุนตุนด้วยใช่ไหมลูก หืม เดินตามแม่ เดินตามแม่ไม่ใช่อะไรอ่ะอยากให้แม่ลูบหลังให้นาง พอขึ้นนั่งก็แต่งตัวอีกแล้วคนสวยเนี่ย กลัวแต่จะไม่สวย ช่วงนี้พอเข้าหน้าฝนแม่กิ่งไปดูทางต่อเนาะ ไปดูทาง TikTok นะคะแล้วก็เห็นแล้วก็สงสารมากๆเลยหลายๆบ้านเลยนะคะที่ช่วงนี้พอเข้าหน้าฝนหัดแมวระบาดนะคะ หลายๆบ้านก็ลงบอกว่าลูกๆจากไป บางบ้านก็8ตัวบางบ้านก็10กว่าตัวนะคะ ฟังแล้วก็หดหู่อนาถใจเนาะ พอเขาแม่กิ่งคิดว่าเขาไม่น่าจะได้ฉีดวัคซีนค่ะ เพราะว่าถ้าได้ฉีดวัคซีนแม่กิ่งว่ามันน่าจะมีภูมิคุ้มกัน ฟังเราขนาดไม่ใช่เจ้าของเราฟังแล้วเรายังใจสลายเลยนะคะ ใจสลายเหมือนกัน จากไปพร้อมกันทีแบบหลายๆตัวแบบนั้น เยอะเลยค่ะ หลายบ้านเลยที่เข้าไปดูแล้วเจอแบบนี้ ยังไง แม่กิ่งก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ FC ของแม่กิ่งทุกท่านที่เลี้ยงน้องแมวเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนหัดแมวระบาดค่ะ เราก็ต้องดูแลรักษาดูแลกันเนาะ แล้วก็ดูแลน้องให้ดีค่ะ ของแม่กิ่งนี่ ถ้าเป็นช่วงฝนตกแม่กิ่งจะ ไม่ค่อยอยากให้ออกจากบ้านนะคะ โซนหลังบ้านก็จะปิดประตูบ้านไว้เนาะ เพราะว่า กลัวละอองอะไรเข้ามา เพราะว่าหัดแมวมันมากับละอองฝนละอองน้ำหรือว่า ละอองที่ลมพัดปลิวมาได้ค่ะ เราก็จะระมัดระวังเท่าที่เราจะระมัดระวังได้ค่ะ แต่ตอนนี้คนสวยของเราอยากปีนลู่วิ่ง มันวิ่งไม่ได้แล้วลูก มันพังแล้ว ตอนนี้แต่ละคนก็เริ่มนอนกันแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งละอากาศดี สอง ตกเข้าหมวดช่วงบ่ายๆแล้วค่ะ ลูกๆก็จะพยายามที่จะเริ่มนอนกันแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะปิดไฟให้นอนกันแล้วค่ะ สตังก็นอนแล้วครับ แม่สายลุงก็นอนแล้วนะคะ แม่ทองมาก็นอนแล้ว นอนซะนะลูกนะ พี่สายก็นอนแล้วครับ ส่วนนำชัยหรือคนอื่นนอนอยู่ข้างบนกันนะคะ แม่กิ่งขึ้นไปดูแล้วเมื่อกี้นี้ สตูนยังไม่นอนใช่ไหม งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ